สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกัน ยามแลงเด้อครับวันนี้ก็ กลับมาที่ โคกหนองนาของเรานะครับไร่ทรัพย์สมสุขโคกหนองนาโมเดลนะครับ หลังจากหน้างานของเราเนาะ ฝนตก นะครับวันนี้ก็มาเข้าสวน หาปูหาปลากันนะครับ วันนี้นะครับก็ มากับแม่บ้านนะครับนู่น
สวัสดีค่ะ
ทางนู้นเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไปให้เราจะ มาหากับข้าวเนาะ
ค่ะ อยากกินต้มปลาแซ่บ
จะ อยากกินต้มปลาโอ้
ๆหวานตรงไหนดีเนี่ย
จะ ไปทางไหนดีเนาะนี่เดี๋ยว
น้ำเยอะมากเลย
น้ำก็เยอะ มุมนู้นหรือเปล่า
แต่ปลามันมีทุกที่แหละ แต่ว่าน้ำมันเยอะ
เอาไปเดินไปชมไป นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับก็ได้มาพบมาพ้อกันนะครับ มาเจอกันนะครับยามเย็นกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ โอ้
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
ฝนตกทั้งวันนะครับ เอาต้องหนีจากหน้างานขุดมาอยู่ที่ สวนนะครับ มา ดูแลทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่างานขุดยังขุดไม่ได้ ตรงไหนดี
ตรงนี้ก็กิ่งไม้อะ
นี่ โอ้
มีกิ่งไม้ด้วย
ตรงนี้น่าจะได้ไหม
ต้องหวานมาจากทางโน้นปะ
แล้ว ไป ลองดูสักแหสิ
ทางนี้ต้นกล้วยมันเยอะ
นี่นะครับ แหนี้ก็ <laughs> ซื้อมา เพิ่งจะรอบสองนี้นะครับ วันนี้ก็อยากกินต้มปลาเนาะ เรามาที่คลังอาหารของเรา นะครับมาหวานมา นั่นดูตรงนี้ก็รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
ตรงนี้มั้งเนาะ
ลองดู เยอะอยู่เพราะว่า
ที่เก่า
เปิดท่อนะ แต่มันไม่ไปนะ ปลามันยังอยู่ตรงนี้แหละ วางลงเลย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนคน หวานนะครับ
แต่คนวาง
<laughs> คนนี้คนแบกแหนะครับ <laughs> โอ้ฝนตกมาทุกวันนะครับดู
วางเลย น้ำ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
เต็ม พี่
พายุ
ให้อาหารเลยไหม
นะครับ มา อีกวันหนึ่งหรือเปล่าไม่ทราบนะครับวันที่17หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูมีตัวโตๆไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่รู้อะมันอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ แต่
มีแต่ตัวเล็กๆแต่มันเยอะ
มันเยอะนะ วานเอาไปไว้ข้างนู้นดีไหมเนี่ย เดี๋ยวตัวใหญ่ๆก็ต้ม โหแต่เยอะมากเลย
ติดดิ เอา ไม่เยอะเท่าไหร่เอามาฟังนี้ดู เพื่อจะได้ ตัวใหญ่ๆนะครับ
ไม่ได้ถืออันนั้นมาเลย
เดี๋ยว โอ้บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ฝนก็ <laughs> ใกล้จะตกมาอีกแล้วครับโอ้ดูข้าวปลาก็งามมากปีนี้ ได้น้ำได้ท่าเนาะโอ้ นะครับสวยมากงามมากนะครับปีนี้นี่เป็นปีแห่ง ข้าวสวยเลยนี่
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าช่วงปลายฝนนี่ น้ำดีมากเลย
กิ่งไม้
เยอะไหม
เยอะอยู่
ตรงนี้ เจอไม้ไหมนี่ เอา
วันนั้นพี่หวานตรงไหนจำไม่ได้
ที่คน นี่ <laughs> สวัสดีครับรอบที่สองนะครับมาประเดิมแหใหม่อีกทีหนึ่งเนาะลองดูว่าปลาขนาดนี้จะติดแหให้ไหม
ค่ะ
เยอะอยู่นะเนาะ
เยอะ เยอะกว่าแต่ก่อนอีกแล้วเนี่ยมันเข้า มาจากทุ่งนามั้ง
เอามาลองดูเนาะ พี่น้องเอ้ย มาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันจะหมานไหม
กิ่งไม้เต็มเลย ให้หนูช่วยไหม
เอาวาน
แป๊บนึง
นั่นไปฝั่งนู้นอีก
เอานี่ออกก่อน
เอาอาหารมาให้นี่
โอเค
อ๋ออู้เยอะเนาะ
เยอะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เมื่อวานก็น้ำค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับมา เหมือนจะท่วมอีกนะครับแต่ก็รอดูนะครับ
เตรียม ปลาเยอะมากเลยจะติดไหม
ดูนะครับ นะครับดูนะครับแหนี้จะมานไหมนะครับ ฟุด นี่ อู้
ปลาทับทิมน่ะเร็วมากเลยเนาะ
อู้ อู้ ติดแน่แหละ ได้อยู่น่าจะ 2-3 กิโล
หมดเหรอ
รอให้แหลงถึงพื้นก่อนนะครับคอยดูว่าจะติดมากี่ตัวนะครับ แต่ เอ๊ะเนาะ อู้
ติดไหม ติดไหมคะอย่างนี้
ดูน้ำนะครับ
ติดไหมคะแบบนี้
ดูน้ำมันอะไร
มันเป็นฟองอ่ะ
<laughs> เป็นฟองขึ้นมาติด
มันติดปะ เหรอ
ใช่ รอดูอีก สักครู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เสียงเบาไปไหมนะ เพลงเบา ทำอะไรปิดไว้ <laughs> ปนิน
หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ หว่านเท่าไหร่เนาะ ก็มีตกเบ็ดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับเวลา
ตกเบ็ดฝั่งนู้น
เอาเมื่อวานได้กี่ตัวนะที่
ได้5 ตัวประมาณ3 นาที5 <laughs> ตัว
เอาตกเบ็ดบอกเลยว่าปักเบ็ด
ตกเบ็ด ไม่ เบ็ดไอ้ผูกกับไม้ยูคานั่นแหละที่พี่ผูกไว้ให้แหละก็หย่อนลงไปใส่เหยื่ออัน
โอ้ ได้ปลาได้บ้าง
ได้แต่ปลาจาระเม็ดค่ะ
กี่ตัว
ได้5 ตัว
โอ้5 ตัว2 ตัวเกือบกิโลแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้ดู
เอาไปทอดแล้วก็แกงส้มอร่อยดี
ออกปลีมาใหญ่มากเลยตั้งแต่เจอน้ำแบบ
อวบอ้วนนะคะ
ปลีใหญ่มากเลยครับ
อวบอ้วนมาก
เดี๋ยวจะลอง นั่นดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
จะโดนกิ่งไม้หรือเปล่า
ก็ นะครับเป็นโคกหนองนา ที่เรียกว่าเป็นคลังอาหาร ของเราเนาะ
ค่ะ
ที่เราทำไว้เพื่อที่จะ ให้ครอบครัวได้
ได้บริโภคได้รับประทานนะคะได้ทำเป็นอาหาร
บริโภคนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่อง
ไม่ได้เน้น ขาย
ใช่แต่ถ้าเหลือก็
เอาไว้แบ่งปันญาติพี่น้องแล้วก็เหลือค่อยขาย
แล้วเมื่อวานขายกล้วยได้เท่าไหร่
ได้1,000 บาทค่ะ
โอ้ตัดได้กี่เครือ
ได้ประมาณมันมีทั้งเครือเล็กเครือใหญ่เนาะ รวมมันเล็กด้วยก็ประมาณ10 เครือค่ะ
อ๋อ
ตกเครือละ100อะ
เครือละ100ก็โอเคแล้วเรา
จ้ะ คือเหมาให้เขาไปเลยค่ะ
<laughs> คือว่านะ
เราไม่ต้องไปขายไปนั่งขายค่ะ
ใช่ เขามาตัดเองอะไรเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรา
ก็พอได้
รถเขาก็มาขนเอง
พอได้ค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็เราไม่ได้นั่นส่วนตรงนั้นอยู่แล้วแต่ ก็ อย่างน้อยเราก็ได้กินก่อนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้กินได้
มัน
แล้วก็ได้หมุนเวียน
เหลือจากกินแล้วกล้วยเยอะนะคะก็ตัดขายได้เรื่อยๆค่ะ
ก็ดู ทุกต้นทุกกอทุกเครือ
ใช่ค่ะก็บางทีกอหนึ่งก็มี2 ต้นนะ2 เครือน่ะ กอละ 2 เครือ3 เครือก็มี
นี่ แล้วก็อีกอย่างก็ ดูไอ้ เขาก็ ออกปลีออกมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เนาะตัดตัวนั้นเขาก็ออกตัวนี้ตัดตัวนี้
ใช่ค่ะ นั่นแหละ มันก็หมุนเวียนกันไปเรื่อย
หมุนเวียนซึ่งเป็นรายได้ให้เรา
ๆค่ะ
นะครับ
เราได้บริโภคเองด้วยแล้วก็ได้ขายด้วย
ได้บริโภคตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเป็น กล้วยนอกจากกล้วยก็จะมี หน่อ
ค่ะ
เราก็ขายได้เนาะ
ค่ะ
หน่อเยอะนะครับ
ก็มีคนต้องการอยู่
ถ้าใครสนใจก็ มา ติดต่อมาทางเราได้นะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรของเราก็ 0844964580 อีกหนึ่งเบอร์ เบอร์อะไร
095-429-3639 ค่ะ
ติดต่อมาที่พิชยาชาแนลนะครับ
ค่ะ
ต่อไปต้องให้พิชยานะครับเป็นคนลงคลิปทุกวันเลย นะครับ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแล้วก็เข้าไปติดตามชมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ
จะให้ นี่คือให้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเพราะว่า ผมเองก็จะอยู่หน้างานขุดบ้างกลับมาที่สวนบ้างนะครับก็
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตไป
ไปดูปลาสิ
ยกแหดูนะครับครับผม
น้ำลึกไหมคะ
ลึก
เป็นยังไงบ้าง เจอแหเปล่า
เจอ โอ้โห น่าจะติดอยู่
ติดกิ่งไม้ด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้
เพราะว่าเราตัดต้นมะม่วงนะคะตัดแต่งกิ่ง แล้วน้ำพัดลงไปในบ่อเยอะมากเลย
ติดก็ อดได้ปลาเลยแต่ติดไม้ ไหน
ที่หวานวันนั้นต้มกินอร่อยมากเลยเนาะมันแล้วอะ ปลาเนื้อแน่นอร่อย
ปลา ตัวใหญ่แล้ว
ปลานี้ก็ครบปีแล้วนะคะปลาทับทิม
โอ้ เจอไม้หรือเปล่า เจอไม้อด ได้ปลาเลย โอ้ย
อ่ะได้อยู่นะคะเนี่ย
มันห้อยอะไรตรงไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะโดนกิ่งไม้
แม่จะโดนกิ่งไม้แล้ว
โอ้โหปลาทับทิมนะคะ
โอ้
ก็พอได้แกงอยู่
ได้ต้มเดียว
ได้สามตัว สามตัวสี่ตัวโอ้ได้ต้มหม้อใหญ่ๆเลยแหละ
สี่ตัว
<laughs> เพราะว่าตัวหนึ่งก็ ตัวโตอยู่นะคะ นี่ทับทิม
ไหน
อันนั้นเหรอ เดี๋ยวหนูไปเอา
เดี๋ยวไปวานฝั่งนู้นดู นี่ครับ <laughs> โอ้สองตัวก็นะครับ
เกือบโลแล้ว
โอเคแล้วครับนี่
เนื้อแน่นค่ะ เราไม่ได้เลี้ยงอาหารเนาะแบบให้อาหารแบบ
เจ อกิ่งไม้ด้วย
ให้บ้างไม่ให้บ้างปลาธรรมชาติอร่อยค่ะ
โอ้
ตัวใหญ่
อ้วนมากเลยครับ
อ้วน
อ้วนโอ้โห
เจอน้ำฝนมาเยอะไง
นี่ขนาดนี้ก็ ตัวประมาณ3 ตัวโลกว่า เดี๋ยวไป เบาเบาเบา มัน เอาแหนี้นะครับได้4ตัวเดี๋ยวไปลอง อีกแหหนึ่ง
โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะมาลองดู มุมนี้นะครับอีกแหหนึ่งนะครับ จะเลือกว่าเราจะ หว่านทางไหนนะครับ ทางซ้ายหรือทางขวานะครับหรือฝั่งนู้นนะครับโอ้โหตอนนี้ก็
ปลากระจายทั่วพื้นที่นะคะ
ไป เป็น ที่นักเลย
เห็นไหมมาจากนู่นไปนู่นอีกแล้วนะ
นี่นะครับดู คลื่นน้ำที่ปลา วิ่งไปยินเสียง โอ้โหน่าจะ เพราะว่าน้ำท่วมนี่เนาะ
ใช่เขา
เขาเข้าไปข้างในนู่นนะ
เข้าไปในทุ่งนาคืนแล้วนะ
ไปในทุ่งนานะครับ
หวานตรงนั้นไหมล่ะหรือยังไง
นี่ ดูวิ่งมาป่าหญ้านู่น
เนี่ยเห็นรอยป่าหญ้าเป็นทางไปเลยนะ
ไหนก็
เอาทางไหนดีอ่ะ
พาเที่ยวชมทุ่งนะครับ หาปลายามเย็นเนาะ
จ้ะ
หาในนาของเรานี่แหละไปหาแถว คลองหนองบึงนะครับก็คงจะยากนะครับ ลองดูดิ เอา
เฮียอาบน้ำไปพร้อมนะคะ สงสัยอยู่หน้างานไม่ค่อยได้ค่อยมีน้ำอาบ <laughs>
โอ้
หืม
ติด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 
เหรอ
แล้วติดแล้ว ดึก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  โอ้
แบบน้ำเยอะเนาะน้ำมันท่วมปลาก็กระจายอยู่ทั่วเลยนะคะ
นี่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  โอ้
อืม
น่าจะตัวใหญ่นะนี่
เหรอ
โอ้
ปลานิลใหญ่เปล่า ปลาคอใหญ่
โอ้จระเม็ดจระเม็ด
โหจาระเม็ดนี่มาเที่ยวไกลจังเลย
ทั้งดุกทั้งระเม็ดทั้ง โอ้แหนี้เนาะ มัน นี่ครับ
โอ้ โอ้ <laughs> สุดยอดเลยค่ะโอ้ เยอะ
ดูตะเพียนตัวเป็นโลเลย
โอ้ ก็หนูบอกว่าตาตะเพียนมันใหญ่โหไม่ผิดหวังเลยที่หวานตรงนั้น เพราะว่าแต่ตอนแรกอะมันอยู่ในคลองนี่แหละ แต่มันเข้าไปในทุ่งนาอู้้นี่แหละตัวใหญ่อะ
นี่ครับโอ
ตัวเป็นโลเลยนะคะ นี่ โอ้ล่วงแล้ว
โอ้โหนี่นะครับเจอตะเพียนเข้าไป
<laughs> หมานหมานหมาน <laughs> นนโดดไปแล้วพี่เสม
สองตัว
โอ้โหนี่ค่ะ ปลาจากปีที่แล้วนะคะ ขนาดว่าน้ำท่วมเขาก็ไม่ไปไหนนะคะ เขาก็ยังอยู่ในสวนของเรานะคะ
นะครับ ท่านผู้ชมนะครับได้ <laughs> หมานครับหมาน
หวานหวานแหนี้
นะครับแหที่สองครับ
ได้หลายโลอยู่แล้วเนี่ย
ครับนี่
โอ้โหติดเต็มเลยอะ
ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับมาหมดเลย
หวานแบบไม่ค่อยตั้งใจนะเมื่อกี้ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้ ที่ไหนได้เยอะมากเลย นี่นะคะ ตัวนี้อู ตัวละเป็นโลเลยนะคะ
สุดยอด
ยอดสุดยอด
โอ้สามตัว
โอ้
ตะเพียนสามตัว
โอ้ จาระเม็ดนี่หลายตัวเลยเนาะ ตะเพียนมีตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
โอ้แสดงว่าเขาไม่ไป
เนี่ยหนูเห็นอยู่คลองนี้แหละตอนแรกอะ่ะ
นี่ครับ
มันเริ่มเข้าไปในทุ่งนาแบบเขาอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะทุ่งนาน่ะ
น่าจะ นี่ครับ
เขาก็เลยกลับไปอยู่ในโอ้
ท่านผู้ชม <laughs>
<laughs>
โอ้นี่
นี่นะคะ
ตัวนี้ก็ มือหนึ่ง
ได้โลไหมนะ ได้เนาะ
เกือบ
เกือบถ้าไม่ถึงใช่ปะ
ประมาณ 8 ขีด ใช่
อ้วนมากเลยอะ
อ้วนมากปาน1 ปี
น่าจะมันอะ
ปีหรือเกือบ2 ปีเลยนะ
อืมใช่
เพราะว่า ตอนที่ปีที่แล้วเราไม่ได้สูบไม่ได้อะไร
ค่ะ
ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับเขาก็ ช่วงน้ำท่วมก็
โอ้โห
หลังคันตรงที่ผมยืนนี่นะครับนี่
เนี่ยตรงที่ยืนเนี่ยใช่ใช่ค่ะ
ขนาด ขึ้นสูงขนาดนี้แต่ปลาไม่ไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่า รู้แล้วว่าเราได้พิสูจน์แล้วว่า พื้นที่ของเรานั้นเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แล้วถึงปลาเขาไม่ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติย่อมรู้
ใช่ค่ะ <laughs> น้ำไม่เคยแห้งด้วยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะมีอาหารกินเขาก็เลยไม่ไปไหน
<laughs> อู้หนูด้าน
อันนี้ก็เยอะ
นี้ก็เยอะ
อันนี้ขนาดว่ามีท่อลงคลองนะคะก็เขาก็อยู่เหมือนเดิม
โอ้ สองแหนะครับสองแหก็เหลือเฟือแล้วครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เล็กไป คืนสู่ธรรมชาติ
<laughs> คืนสู่ธรรมชาติ เอาไปทอดอร่อยดีตัวเล็ก <laughs> เออเนี่ยหนูตักตกเบ็ดเอ
นี่ก็โอ้โห
ก็ได้จาระเม็ดตัวขนาดนี้แล้วค่ะ
แต่รุ่นนี้แหละ
3 เดือน
เนี่ยรุ่นนี้แต่ไม่รู้นะ ว่ามาจากไหน
อู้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  ลูกมันไงคะลูกลูก
เนี่ย รุ่นเล็กๆนะ
ลูก เขาออกลูกออกหลานตัวเขาไม่ได้ทำหมันเนาะ
นี่นะครับ
จาระ
ปลาจาระเม็ด
3 เดือน
3 เดือนเข้า4 เดือนนี้เนาะ
จ้ะมันก็ไปบ้างแหละวันนั้นอะเนาะมันก็อยู่บ้าง ก็ปล่อย2,000ตัวนะคะวันนั้น
ปล่อยไหม
อือ
ปล่อยไหม
เอาไปให้แม่ทอดไป
อ่ะ ได้ โอ้
เขาหนีเก่งอะจาระเม็ดไม่ค่อยอยากไว้เท่าไหร่ <laughs> เขาไม่ค่อยรักถิ่นฐาน <laughs> เขาหนีไปเที่ยว โอ้ได้ทับทิมด้วยทับทิมนี่เป็นปลาที่หวานยากเนาะไม่ค่อยติดอ่ะ แบบเร็วมาก
ทีมได้
ได้สามตัว
ติดมาตัวหนึ่ง
แหที่แล้วได้เท่าไหร่สองหรือสาม
นะครับ เพราะว่า เราก็จะ ได้เรียนรู้ซึ่งธรรมชาติที่ ให้ธรรมชาติเขาพิสูจน์ว่าพื้นที่ของเรา นะครับว่าเป็นแหล่ง ที่สมบูรณ์ แหล่งที่ เขา อยู่ได้นะครับน้ำไม่แห้งนั่นเองนะครับ ให้ธรรมชาติเขาพิสูจน์ เราก็จะได้เรียนรู้ไปกับธรรมชาติว่า พื้นที่ตรงนี้นั้น เป็นที่สมบูรณ์สำหรับเขาแล้ว นะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ต้องพะวงอีกต่อไปนะครับได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าเกิดน้ำท่วมครั้งต่อไปเราไม่ต้อง
ซีเรียส
ซีเรียสหรือไม่ต้องพะวงเรื่อง
<laughs> มัน <laughs> ใช่ค่ะถึงท่วมเขาก็อยู่
น้ำท่วม
ยังมีอีกเยอะค่ะบ่อข้างๆนั้นก็เยอะ เยอะกว่านี้อีก
ดีไม่ดีปลาข้างนอกอาจจะมาอยู่ด้วยก็ได้
ใช่ค่ะเห็นปลาช่อนตัวเท่าๆแขน ในบ่อตรงกระท่อมนั่นนะ ปลาช่อนเราไม่ได้เลี้ยงเนาะปลาธรรมชาติ ได้เยอะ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 อู สามตัวโลแล้วมั้งเนี่ยจาระเม็ด
โอ้ ได้
โตเร็วอ่ะ แล้วก็เนื้ออร่อยด้วยแกงส้มอร่อยทอดก่อน โอ้หมานหมานได้เกือบ10 โลมั้งเนี่ย <laughs> สองแห่
นี่ครับ
นี่อะค่ะโอ้ ดูใกล้ๆ เต็มเลยนะคะ ได้ครึ่งถุงเลย <laughs> หนัก
เกือบ10 โลครับ
เกือบ10 โล
หนักมาก โอเคแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขออนุญาตนะครับไปทำกับข้าวก่อนเนื่องจากได้ปลาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะไปเก็บผักเก็บอะไรไป ข่าตะไคร้แล้วก็ใบอะไรนะที่
ค่ะ ผักอีออมอะ
ต้มปลา
ผัก
ส้มโมง
อ๋อส้มโมง
ครับก็มีพร้อมเนาะ
แกงใส่ผักอีออม <laughs> โอเคค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชม นะครับไปก่อน ไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ